สบายใจ เฮ้ย กูอยู่นี่ตอนไหนแล้ววะเนี่ย กูปวดหัวว่ะ ช่างมัน นอนต่อ นอนต่อดีกว่า มันไม่ต้องเป็นอะไรนะสมันไม่ต้องเป็นอะไรนะสมันไม่ต้องมึงเลิกท่องได้ไหมกูดองหูจะนอน กูดองหู สมันต้องเป็นแบบมึงยอด
มีคนมาเยี่ยมค่ะ
แก้วตาเหรอเอ้ยแก้วตาเหรอ
ไอ้ไส้กรอกใหญ่มึงตายนะ
ฮึบ เฮ้ยมึงใครวะ ไม่ ไม่ ไม่กูไม่คืนอีมึงทำอะไรนะมึงทำอะไรลูกพี่กูไอ้ หยุดก็ต่อเหรอ
โอ้ผู้หญิงครับไอ้พวกนั้นมันลุมผมพวกนั้นมันลุมผม ช่วยผมด้วยครับ
ตอแหล ถ้าเกิดรุมอ่ะสมันอ่ะทำไมอยู่บนเตียง ได้เห็นว่ากำลังรุมต่อยอยู่อ่ะฉันต้องเห็นสมันลุกสิ สมันเธอลุกยัง
ไม่ ผมไม่ได้ลุกผมจะนอน แต่ไอ้แกดมันมากวนผมด้วยการท่องกระบาดต้องไม่เป็นอะไรเนี่ยโอ้ยผมปวดหัว
ใครสั่งมา ใครสั่งมา
กูถามใครสั่งมา กูถามใครสั่งมา
เออนาเล็ก เอ้ยเว้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ย
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
สมัน สมันต้องไม่เป็นไรนะ
เออ เออ
ต้องไม่เป็นอะไรนะ
เออ เออ เอาแน่ให้เป็นไหน
โอเค
โอเค เออ นี่มันน้ำเช็ดตัวนี่ อุ้ยไม่เอา เอาอีกกันไหม นี่มันน้ำซอสน้ำมันเนี่ยนี่มันน้ำน้ำมัน ไปเอาน้ำมาผมหิวน้ำไม่ใช่เอาน้ำแบบนี้มันจะเอาน้ำเปล่าน้ำเย็นๆนะ เอ้ยโดนเกลียนเลยเป็นแหละ
เต็งเน่งเน่งเน่ง ยานอนหลับ
เออ ได้นอนสักที
นอนหลับฝันดีนะ
โอ้ย เมื่อยว่ะ ฝันนั้น กับครั้งนั้น มัน คนเดียวกันนี่ว่ะ กูสังหรณ์ใจไม่ดีเลยว่ะ ถ้าเกิดให้คนอื่นพาไปคงไม่พาไปแน่ๆ ที่รู้ร่างกายตอนนี้เริ่มตอนนี้ดีขึ้นละ ฉันต้องไปหาอาจารย์ อาจารย์ทำไมมานั่งตรงนี้ครับ ข้ามารอเจ้าไง อะ ข้ารู้หมดเลยว่าเจ้าจะทำอะไร ทุกอย่าง ทั้งสมันกับนาดิกข้ารู้หมด แต่ข้าจะไม่เข้าข้างใครนะ ข้าเป็นตัวกลาง สอน ให้เนื้อหนังของผม ไม่มีใครมาฟันมาแทง มายิง มาอะไรได้ได้ไหมครับ นั่นแหละคาถาที่ข้าจะสอนเจ้าตอนนี้ โอเคไปตักน้ำมาสัก2 ถังแล้วเอามาให้อาจารย์ โดนใช้อีกแล้ว <laughs> เหมือนเด็กเลย อ้าวสมันดีขึ้นแล้วเหรอ เออดีขึ้นละ แล้ววันนี้มีอะไรหรอ อ๋อเห็นได้พวกเราได้รับการแจ้งเตือนว่ามีหมู่บ้านร้างที่ ไม่มีคนไม่มีศพ แต่มีแต่กระดูกครับ ไม่มีเลือดด้วย โอ้ยเรื่องมาให้กู โอ้ยขอพักอีกสักวันไม่ได้หรือไงวะ เออใช่แน่นอนสมันได้พักแน่นอน จริงเหรอ ใช่แน่นอนเลยเพื่อน เออขอบคุณสวรรค์ งั้นวันนี้ไปเที่ยวกันดีกว่ามีเพื่อน ใช่ไปเที่ยวกันไหมโอ้โหไปเที่ยวไหนวะ เห็นเราจะไปสยามกันอะใช่ไหมใช่ ถ้างั้นหมวดกับสารวัตรไปสยามใช่ไหม เดี๋ยวฉันพาแกตาไปด้วยโอเคก็ได้เดี๋ยวไปเตรียมรถก่อน
เวลาทำอะไรอ่ะควรคิดให้มากกว่านี้นะนายนะ ด่าเก่งไม่ได้ทำให้เท่หรอกนะ อืม
แกหลุดปากไปใช่ไหม แกนี่มัน มึงนี่แม่งโง่ชิบหายเลยว่ะ
ผมขอโทษครับครั้งหน้าผมจะไม่ทำพลาดแบบนี้อีก
คำขอโทษ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันก็แค่ข้ออ้าง ไอเชน
ครับ
พาตัวมันไปกูเกลียดขี้หน้ามัน
ซอยจุแซ่บๆถ้าได้เหล้าขาวยิ่งจะดีเข้าไปใหญ่